ราศีกรกฎ Cancer ราศีแห่งการอ่อนไหว อารมณ์เปลี่ยนแปลง แต่เอื้ออารี คือช่วงเวลา 16 กรกฎาคม ถึง 15 สิงหาคม ธาตุประจำราศี ธาตุน้ำ สีนำโชค สีขาวนวล สีเงิน สีฟ้าอ่อน อัญมณี ไข่มุกขาว ราศีส่งเสริม ราศีกันย์ ราศีพฤษภ ต้นไม้มงคล กล้วยไม้ พลูด่าง ชมพู่ ทิศมงคล ทิศเหนือ อาชีพหรือความสนใจ การทำอาหาร การดูแลเด็ก กีฬาทางน้ำ การตกแต่งและออกแบบภายใน การจัดดอกไม้ และการจัดสวน การออกแบบเครื่องเรือน
ราศีกรกฎ การหวั่นไหวในอารมณ์ ภายนอกมักจะแข็งแกร่ง เพื่อปกปิดไม่ให้คนอื่นรู้ความในใจ เป็นคนระมัดระวังเหมือนบรรดาปฏิบัติต่อบุตร มีความอดทนต่อความยากลำบากเสมอ เหมาะที่จะเป็นนักแสดง นาฏศิลป์ แพทย์ ตำรวจ อดทนเก่ง อุปนิสัยใจคอ ชาวราศีกรกฎนี้เป็นบุคคลที่เรียบง่าย ไม่กระตือรือร้นนัก เรื่อยเฉื่อย เยือกเย็น มองดูไปเรื่อยๆ ตามสบาย เหมือนไม่ยินดียินร้ายกับใครเท่าไหร่นัก ชอบความสงบ รักสงบ รักที่จะมีชีวิตไปอย่างสบาย ไม่พิถีพิถัน ไม่ชอบความเป็นระเบียบ และเต็มไปด้วยพิธีรีตรองเลย บางครั้งคนอื่นก็มองดูเป็นคนเย็นชาจริงๆ เฉยๆ มองดูสุขุมในที แต่ก็ไม่สุขุมอะไร เพราะเป็นบุคคลที่เฉยๆ เรื่อยๆ นั่นเอง ชาวราศีกรกฎมีนิสัยใจคอเช่นนี้ เป็นเอกลักษณ์ของตนเองโดยตลอด ร่างเล็กๆ กระทัดรัด เฉยเมย บางครั้งนั่งเหม่อ เหมือนคนใจลอย คิดอะไรอยู่ก็ไม่ทราบ คิดไปเรื่อยๆ ตามประสาคนช่างคิด ช่างฝัน เป็นคนที่ทำอะไรก็ได้ตามใจชอบ หรือคิดว่าตนเองต้องการทำ แต่ก็เป็นไปเรื่อยๆ ไม่โลดโผนอะไรนัก เลยไม่รู้ว่าเขาตั้งกติกาเอาไว้อย่างไร ระเบียบอยู่ที่ไหนก็ไม่เข้าใจ แต่ทว่าชาวราศีกรกฎเพศหญิงแล้ว กลับมีอุปนิสัยใจคอแตกต่างจากเพศชายมาก กล่าวคือ ชาวราศีกรกฎเพศหญิงจะเป็นผู้ที่เรียบร้อย รักความสวยงาม รักความเป็นระเบียบ เอาใจใส่ และกระตือรือร้นในธุรกิจการงาน ทั้งในครอบครัวและธุรกิจอื่นๆ ที่มีอยู่ภายนอก เป็นคนเรียบร้อย เฉยๆ เรื่อยๆ อะไรก็ได้ การแต่งเนื้อแต่งตัวจึงว่ากันไปตามเรื่อง อะไรก็ได้ด้วย แต่งกายอย่างไรก็ได้ ไม่พิถีพิถันเลย แตกต่างจากชาวราศีอื่นๆ โดยสิ้นเชิง กินง่ายอยู่ง่าย เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มจะเชยแสนเชย จะไม่เอาไหนหรือรูปทรงอย่างไรก็ไม่สนใจอะไรนัก เชยก็สวนใส่ได้ นั่นก็เนื่องจากตัวเองไม่ค่อยคิดเรื่องนี้ ความตรงไปตรงมานั้น ความจริงชาวราศีกรกฎก็มีอยู่ จึงปราศจากการเอารัดเอาเปรียบใครง่ายๆ ตรงไปตรงมาดีที่สุด รูปลักษณ์ ชาวราศีกรกฎนี้ รูปร่างไม่ใหญ่โตเลย ค่อนข้างจะเล็กเอาด้วย ผิวเนื้อสองสีคือดำแดงก็จะถูกโฉลกแน่นอน ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นัก รูปร่างสูงใหญ่ก็ไม่เหมาะกับชาวราศีนี้ สวรรค์สร้างมาให้มีรูปร่างเล็ก รูปร่างของชาวราศีกรกฎเล็กกระทัดรัด แถมผิวเนื้อดำแดงเสดังฟังชัดดี คล่องแคล่วว่องไวดี การเดินเหินเป็นไปอย่างเร่งพอประมาณทีเดียว ไม่หล่อเหลาหรือสวยสดงดงามนัก เพียงพอไปวัดไปวากับเขาได้ ความรักคู่ครอง ชาวราศีกรกฎนี้ย่อมมีร้อนมีหนาว รู้จักรักใคร รู้จักการมีคู่ครอง มีครอบครัวเช่นเดียวกับชาวราศีอื่นๆ คู่ครอง ความรักของชาวราศีกรกฎเรียบง่าย ธรรมดา ไม่กระตือรือร้อนนัก เป็นไปตามปกติ เข้าตำราไม่สู้จะสนใจใยดีนัก กับเพศตรงข้าม ไม่เหมือนชาวราศีอื่น ชีวิตรักจึงเรื่อยๆ ไม่ฟู่ฟ้าลูดผลอะไรเลย ดีไม่ดีอาจจะเหนื่อยๆกลับไปเสียได้ซ้ำ เพราะเกิดการเซ็งหรืออะไรก็เหลือเดา อารมณ์ทางเพศมีอยู่ กามอารมณ์ก็เป็นปกติ แต่อารมณ์เท่านั้นที่ไม่ค่อยจะสดชื่นรื่นรมเท่าใด ชีวิตรักเลยเป็นเช่นนี้ บางทีอาจจะอาภัพคู่ได้ด้วย เลือกนัก เลือกแล้วก็ยังไม่ปลงใจ คิดมาก คิดไม่ตก เมื่อมีคนที่ตนเองรักแล้วก็เอาใจใส่ดีพอสมควร ความสุขที่ได้รับนั้นมักมีน้อย มันน่าเจ็บปวดเหลือทน เกิดมาอาภัพไปหมด ได้ก็ไม่ดีเท่าที่ควรสำหรับชาวราศีกรกฎเพศหญิงนั้น ท่านก็ว่าความรักคู่ครองจะไม่สู้ปกตินัก แม้ว่าท่านเองจะมองกายถวายชีวิตให้เขาเต็มที่แล้วก็ตาม ท่านก็ยังได้รับผลที่ไม่คุ้มกันเลย พยายามทำคุณงามความดีแล้ว เอาอกเอาใจปรนนิบัติพัดวีแล้ว คู่ครองก็ยังไม่เห็นคุณงามความดีที่มอบให้ ยังมองเห็นเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่เช่นเคย สถานที่ถูกโฉลก สถานที่ถูกโฉลกและมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด ในทางที่จะเกิดประโยชน์กับคนราศีกรกฎ ได้แก่ ห้วยหนองคลองบึง แม่น้ำ ทะเล คลอง น้ำตก ท่าเรือ ตลาด น้ำแข็ง ห้องเย็น ร้านซักรีดเสื้อผ้า น้ำพุ น้ำบ่อ ที่ลุ่มน้ำขัง บ่อเก็บน้ำ โรงกรองน้ำประปา โรงเรียนอนุบาล สถานคลอดบุตร บ้านหมอตำแย โป๊ะ แพปลา คลินิก สนามเพลาะ ที่ใกล้น้ำชายฝั่ง สถานที่ตากอากาศ สุขศาลา อนามัย สถานพยาบาล บริษัทผลิตน้ำดื่ม ประตูน้ำ สถานีสูบน้ำ ร้านทำแท้งน้ำ ร้านทำรางน้ำ ร้านขายเครื่องกรองน้ำ เรือโดยสาร กรมอู่ทหารเรือ โรงเก็บเรือราชพิธี บริษัทเรือโดยสาร